Did you know คุณรู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสีทำไมต้องถนัดซ้าย
กรุณา ทำไมรูปนี้กรุณาถึงดูแบบว่าหน้าตาอมทุกข์มากเลยอะจำได้ว่าสักประมาณ5 ขวบ6 ขวบจำได้อย่างเดียวว่าถ่ายที่บ้านคุณปู่แต่จำไม่ได้ทำไมหน้าตาอมทุกข์ขนาดนี้ เคยสงสัยไหม Did you know <laughs> เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราถึงจำอะไรไม่ได้ตอนเด็กๆ Did you know คุณรู้หรือไม่มีคำตอบช่วงหน้านะคะ
Did you know
เชื่อว่าหลายคนเมื่อเห็นรูปภาพตอนที่เรายังเป็นเด็กเล็กๆแล้วก็พยายามนึกย้อนกลับไปว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเรามักจะพบค่ะว่าหลายครั้งเราจำได้แต่หลายครั้งเราจำไม่ได้ค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางครั้งเราถึงไม่สามารถจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นสมัยเด็กๆได้โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนเราอายุ4 ขวบการที่เราจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อน4 ขวบไม่ได้แปลว่าก่อนหน้านั้นเด็กๆจะไม่มีความสามารถในการจดจำนะคะเพราะว่าแม้แต่เด็ก2 เดือนก็สามารถเริ่มจดจำบางอย่างได้แล้วเพียงแต่ว่าความจำที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นจะเป็นความจำที่เรียกว่า semantic memory หรือการจำความหมายหรือข้อเท็จจริงเช่นจดจำหน้าของพ่อแม่ได้หรือรู้ว่าทำยังไงจึงจะได้ลูกอมซึ่งเป็นสิ่งที่เด็กสามารถเรียนรู้และจดจำในช่วงเวลาสั้นๆได้นอกจากนี้เด็กที่อยู่ในช่วงก่อน4 ขวบก็ยังไม่มีส่วนของความจำที่เรียกว่า episodic memory หรือการจำเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไหนแล้วก็เมื่อไหร่ค่ะส่วนความจำตรงนี้มีวิธีการทำงานดังนี้ค่ะเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นข้อมูลจะถูกเก็บไว้ในคอร์เทกซ์หรือว่าเปลือกสมองส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือว่าด้านหลังของสมองจากนั้นสมองส่วนฮิปโปแคมปัสซึ่งเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการประมวลผลความจำก็จะทำงานด้วยการเชื่อมโยงส่วนต่างๆนี้เข้าด้วยกันและเกิดเป็นความทรงจำแต่ในช่วงอายุ 2-4 ปีสมองส่วนฮิปโปแคมปัสยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่แล้วก็เป็นช่วงที่มันเริ่มเชื่อมโยงข้อมูลที่กระจัดกระจายอยู่เข้าด้วยกันนี่เลยเป็นเหตุผลค่ะว่าเมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่ความทรงจำในวัยเด็กตอนต้นจึงแทบจะไม่เหลือเลยหรืออาจจะจำได้บ้างแต่ว่าไม่ประติดประต่อหรือว่าลำดับความไม่ได้แต่เมื่อเราโตขึ้นสมองที่เกี่ยวข้องกับระบบความจำก็จะทำงานสมบูรณ์มากขึ้นข้อมูลอะไรก็ตามที่มีความสำคัญและเด่นชัดพอฮิปโปแคมปัสก็จะส่งความทรงจำนี้กลับไปยังคอร์เทกซ์เพื่อเก็บเป็นความทรงจำระยะยาวหรือว่าถาวรต่อไปค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งไปนะคะบางครั้งถ้าเกิดเด็กคนนั้นมีประสบการณ์อะไรที่ดีใจสุดๆหรือว่าเสียใจสุดๆเราก็อาจจะจำได้
Who is this guy? Who is this guy? Huh? Hello?
แต่ว่าบางทีก็อยากลืมนะเรื่องบางเรื่อง
Who is this?
ตรงรูปแฟนเก่าค่ะ ต้องบอกว่าจำไม่ได้ I don't remember.
But you should, you're older.
I don't know ไปแล้วนะคะ <laughs> ทั้งหมดคือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะคะ ตอนนี้เรามีรายการใหม่ทางช่อง 3 SD 8โมงครึ่งถึง9โมงพบกันเหมือนเดิมคุณจ้อคุณนิ่มคุณนา แล้วก็มีคุณไก่ภาสิทธิ์เข้ามาด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามทุกวันเสาร์ส่วนในช่อง 3 Original ของเราก็ยังติดตามได้เหมือนเดิมตี 5:45 ถึงตี 5:50 แล้วก็ดูย้อนหลังผ่าน YouTube ส่วนจดหมายอีเมล แล้วก็ Facebook มาได้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ลาไปก่อนขี้เกียจอธิบายสามีว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น Say goodbye สวัสดีค่ะ
Did you know คุณรู้หรือไม่